สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับและก็ให้ส่งรายงานเอกสารความเห็นไปยังวุฒิสภาเพื่อดำเนินการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสามต่อไปนั้น แต่มาคราวนี้เนี่ยนะครับ ที่ระบุว่าแม้ว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีห้าสิบจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่คณะคสช.นะครับ ยังให้ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นมีผลบังคับต่อไป และก็มาตราหกของรัฐธรรมนูญชั่วคราว ให้สนช.ทำหน้าที่สสสวและรัฐสภา คือฟังดูเหมือนกับว่ามีการไหลลื่น แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่า ในการชี้มูลความผิดนั้น คณะกรรมการปปช.ได้ระบุความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับและดำเนินการถอดถอน นะครับตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบและยื่นให้กับสวไปดำเนินการตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสามคือหนึ่งเจ็ดแปด สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสาม อยู่ในรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบทั้งหมด ส่วนพรบบริหารราชการแผ่นดินนั้น ถ้าจะถอดถอนก็ต้องเข้าข่ายตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบและดำเนินการตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสาม การถอดถอนอยู่ในรัฐธรรมนูญมา มาตราสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสามและก็ ระบุความผิดว่า นะครับเกิดมาจากความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้าจะอ้างพรบบริหารราชการแผ่นดินนะครับมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่ง ก็ยังจะต้องนะครับถ้าจะดำเนินการถอดถอนก็ต้องเข้าสองเจ็ดศูนย์ และก็ดำเนินการตามสองเจ็ดสาม แต่เมื่อรัฐธรรมนูญมันถูกยกเลิกไป ก็แปลความว่าการถอดถอนนั้นมันไม่ได้มีอยู่แล้วในรัฐธรรมนูญ ผมต้องลำดับความมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งว่า โครงการจำนำข้าว เป็นโครงการที่ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในฐานะผู้สมัครในระบบบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย ใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย และเมื่อมาเป็นรัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับหลังจากได้รับการโปรดเกล้าจากตำแหน่ง นะครับนำคณะรัฐมนตรีเข้าไปถวายสัตย์ รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้เลยว่า ก่อนบริหารราชการแผ่นดิน ให้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อน จึงจะบริหารราชการแผ่นดินได้ นางสาวยิ่งลักษณ์ก็เอานโยบาย นะครับที่เป็นนโยบายที่ประกาศไว้กับประชาชน มาเป็นนโยบายของรัฐบาลและก็แถลงต่อรัฐสภา เมื่อแถลงเสร็จก็ต้องดำเนินการ ในระหว่างการดำเนินการนั้น คณะกรรมการปปช ได้มีหนังสือเตือนไปสองครั้ง เรื่องโครงการจำนำข้าวตามที่หยิบยกมากล่าวอ้าง คำถามก็คือว่า หนังสือเตือนหรือหนังสือแนะนำนั้นเป็นคำสั่งที่ต้องปฏิบัติหรือเปล่า ที่บอกว่าไปผิดนะครับพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน นะครับที่ไม่ระงับยับยั้ง แล้วแม้กระทั่งวันนี้เนี่ยนะครับปปชได้ชี้มูลนะครับว่ามีการทุจริต ในโครงการจำนำข้าวกับใครบ้าง นะครับและก็ได้มีการระบุชัดว่าทุจริตทุกขั้นตอนนั้นอยู่ในขั้นตอนใดบ้าง และก็ยังระบุชัดเจนว่าแม้ว่ายังไม่พบว่านางสาวยิ่งลักษณ์นะครับได้กระทำการทุจริต แต่เป็นเพราะเหตุเรื่องการเตือนสองครั้ง คำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าหนังสือเตือนของปปชนั้น เป็นอันว่า นะครับอยู่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญหรือเปล่า เพราะรัฐธรรมนูญนั้นก็ต้องให้รัฐบาลนะครับแถลงต่อสภาก่อนการบริหารปปชหยิบยกมาเรื่องเดียว บอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะแถลงต่อสภา ว่าจะป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ก็ในทันทีที่เขาได้รับหนังสือเตือนเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับมีร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงนะครับและก็ตำรวจระดมนะครับในการเข้าไปตรวจสอบกันทุกขั้นตอน พบใครทุจริตก็มีการดำเนินการจับกุมดำเนินคดี และถามว่า ถ้าเขาได้รับหนังสือเนี่ยนะครับ และเขาหยุดโครงการเลย ถามว่าเขาผิดที่แถลงนโยบายต่อ รัฐสภาและผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ทำไมไม่กล่าวอ้างสองฝ่ายล่ะครับ บอกว่าแถลงเนี่ยนะครับเรื่องการป้องกันการปราบปรามการทุจริต ที่สภาเอาไว้ แต่ไม่ได้บอกว่าก็แถลงเรื่องโครงการจำนำข้าวเช่นเดียวกัน ก็กราบใดปปชยังไม่ได้ชี้มูลว่าการกระทำความผิดใดเนี่ย นะครับหรือมีคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะครับ ใครจะระบุใครมีความผิดได้ ก็ตัวเองระบุว่ายังไม่พบการกระทำการทุจริตของนางสาวยิ่งลักษณ์ แต่เพียงแต่ไม่ระงับยับยั้ง ก็มีคนปปชแจ้งเตือนเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบถ้าเขายกเลิกเขาก็ผิดต่อรัฐธรรมนูญเพราะแถลงต่อสภาไปแล้ว แต่ว่าปปชเนี่ยนะครับพูดส่วนเดียวเกี่ยวกับตัวเองแต่ไม่พูดเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายกันเอาไว้ ประเด็นต่อมาครับที่หยิบยกว่า มีการขาดทุนนะครับโครงการนี้ สามแสนล้าน วันนี้ไม่มีใครระบุได้หรอกครับว่าขาดทุนเท่าไหร่ เพราะข้าวมันยังขายไม่หมดที ข้าวเขาก็ทยอยขายทยอยขายแต่มันเกิดเหตุขึ้นมาซะก่อน แต่โครงการนี้เนี่ยนะครับ เขาประกาศกันมาตั้งแต่ต้นว่าเป็นโครงการที่ขาดทุน โครงการจำนำข้าวเนี่ยครับไม่มีใครคิดว่าเป็นโครงการที่ได้กำไร แต่ว่าเวลาคนที่เขาคิดนั้น เขารู้ว่าเมื่อชาวนาลืมตาอ้าปากได้ นะครับ มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมีอำนาจในการซื้อมากขึ้น เขาก็ไปซื้อสินค้า รัฐก็ไปอ้อมเก็บภาษีจากสินค้า นะครับหมุนหนึ่งรอบสองรอบสามรอบ ก็มีรายได้กลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ไม่ได้กำไร เช่นเดียวกับโครงการเนี่ยนะครับของรัฐบาลขณะนี้ ที่เอาเงินไปให้ชาวนาไร่ละพันนะได้กำไรหรือเปล่า ลองคิดมาดิกำไรหรือไม่หรือจะไปชดเชยให้ชาวสวนยาง นะครับไร่ละสองพันกว่านั้น ได้กำไรหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งว่าไปชดเชยให้ขสมกรถรถเมล์ฟรี รถไฟฟรี นะครับหรืออุดหนุนน้ำมันบางประเภท นะครับถามว่าได้กำไรกันหรือเปล่า ก็เป็นโครงการที่เขาช่วยประชาชนช่วยเกษตรกร นะครับและก็ขณะเดียวกันนั้น นะครับในระหว่างการดำเนินการนี่นะครับข้าวมันก็หมุนไม่หมดทีเนี่ย ขาดทุนเท่าไหร่ใครก็ไม่รู้แต่ว่าโครงการนี้อย่างไรก็ขาดทุน และเขาคิดอ้อมไป ว่าเขาจะไปได้ภาษีจากการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้ามากขึ้นเพราะมีกำลังในการซื้อมากยิ่งขึ้น ก็นโยบายเขาก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าวิธีหาตังค์มาชดเชยกันอย่างไรนะ แต่ปรากฏว่าไปมองนะครับในส่วนด้านเดียว ก็ทุกโครงการในประเทศไทยเนี่ยเวลาช่วยคนยากไร้เนี่ย มันขาดทุนทั้งนั้น นะครับ ไอโครงการเอาผมยกตัวอย่างเอานะครับและโครงการนี้ครับแจกไร่ละพันหรือสองพันกว่าเนี่ย นี่ขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะถ้าคิดในมิติของขาดกำไรกำไรขาดทุน แต่ไม่มีใครเขาไปคิดว่ากำไรขาดทุนสี่หมื่นล้านลงไปเนี่ย ว่านี่เงินนี้เป็นเงินช่วยประชาชน เช่นเดียวกับโครงการเนี่ยนะครับจำนำข้าว ก็เป็นโครงการที่ชาวนาเนี่ยนะครับเขาจะได้ รายได้ที่สูงขึ้น นะครับและรัฐก็คิดวิธีการนะครับหาภาษีเข้ามาชดเชย เขาคิดอ่านกันทั้งระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าสามารถชี้ว่าใครกระทำความผิดตอนไหนกันอย่างไร ไปลงโทษคนกระทำผิดเสียก่อน แล้วก็เห็นว่านายกยิ่งลักษณ์เกี่ยวข้อง แล้วจึงไปลงโทษ นายกยิ่งลักษณ์ ไอ้ถ้าเป็นประเด็นแบบนี้นะครับคนก็พอรับได้ ไอ้นี่ข้อกล่าวหาต่างๆเนี่ยนะครับยังระบุชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทุจริตในชั้น ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องและคุณก็ไปชี้ว่านะครับจะต้องไปถอดถอนเขา ทั้งที่ไม่ได้ลงโทษนะครับว่าขั้นตอนไหนทุกทุจริตเพราะว่าปปชระบุว่ามีการทุจริตทุกขั้นตอน นะครับ สต็อกข้าวเวลานี้เนี่ยนะครับก็ยังตรวจไม่เสร็จเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการกล่าวอ้างข้อกฎหมายง่ายๆว่า แม้ว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบจะยกเลิกไปแล้วก็ตาม ยังเหลือกฎหมายปปชอยู่ อันนี้เหมือนการคิดส่วนเดียวตอนยึดอำนาจนี่นะครับสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า คณะยึดอำนาจปีสี่เก้าพลเอกสนธิบุญยกลินก็บอกให้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบสิ้นสุดลง และให้กฎหมายปปชปีสี่สองนี่ยังอยู่ จำได้ครับ เวลานี้นะครับที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการปปชนั้น ซึ่งรัฐซึ่งพรบปปชปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองที่ยังอยู่นั้นเนี่ย ระบุชัดเจนว่า คณะกรรมการปปชนะครับ ต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งเก้าปี วาระเดียว พระราชบัญญัติเงินเดือนซึ่งก็ยังอยู่ ระบุชัดเจนว่าให้นับเงินเดือนวันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง คือพูดได้ง่ายว่าปปชเนี่ยนะครับตามพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีสี่สองนั้น นะครับพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง และข้อเท็จจริงเป็นยังไง ก็พรบสี่สองยังอยู่อ่ะ และปปชเนี่ยนะครับได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งไหม กับพวกผมในทักท้วงกันมาตั้งแต่รายการความจริงวันนี้ในช่องสิบเอ็ด เพราะว่า มีการกล่าวอ้างว่า นะครับหลังจากมีการพยายามขอโปรดเกล้าแต่งตั้งและไม่มีการโปรดเกล้ามา ท้ายที่สุดก็บอกว่าพลเอกสนธิบุญยรัตกลินเนี่ยแหละครับ เป็นองค์รัฐาธิปัตย์ ปรากฏว่าถ้าพลเอกสนธิเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ แล้วทำไมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า นะครับตำแหน่งอื่นๆต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าทั้งหมด แม้กระทั่งคณะนี้ นะครับ ก็ต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่นั่นเนี่ยผู้ว่านะครับผู้บัญชาการเหล่าทัพ ข้าราชการสี่สิบขึ้นไปทั้งหมดนั้น ยังต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยครับอย่าพูดด้านเดียวสิครับ ถ้าจะพูดก็ต้องพูดกันทั้งฉบับ แต่ปรากฏว่าบอก รัฐธรรมนูญปีห้าสิบสิ้นสุดลงพรบปปชยังอยู่ ก็ปีสี่เก้าพรบฉบับนี้ก็ยังอยู่แล้วทำไมเป็นปปชได้ล่ะ นะครับและแม้แต่กระทั่งว่านะครับมุมที่พยายามอธิบายความกันนั้น นะครับเรื่องพรบบริหารราชการแผ่นดิน เอาเทียบกลับ ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีเนี่ย ก็อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน และทำไมเวลาเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไม่ได้หยิบยกว่าการย้ายข้าราชการนี่นะครับ นะครับเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเขาจะตีลังกาย้ายก็เป็นอำนาจของเขาอะ เพราะพรบบริหารราชการแผ่นดินก็บอกชัดเจนว่า นายกก็เป็นหัวหน้าครมครมก็มีหน้าที่บริหารปลัดปลัดมีหน้าที่บริหารอธิบดี แต่ปรากฏว่าครมยิ่งลักษณ์ทั้งคณะไปเพราะย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีคนเดียว และพรบบริหารราชการแผ่นดินเวลานี้ก็ยังอยู่ นะครับและถ้าข้าราชการเนี่ยนะครับก็ไปร้องบ้างอะ ปัจจุบันนี้ว่าผิดพรบบริหารราชการแผ่นดิน สามารถทำได้ไหมพรบยังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการพูดการอธิบายอะไรก็ตามนั้น ก็ต้องดูว่าตัวเองมีเจตนาอย่างไร นะครับ เหมือนกับกรณีที่เราหยิบยกเรื่องกรณี ชายไทยหนีทหารคนหนึ่งที่ใช้หลักฐานนั้นเป็นเท็จ สมัครเข้าเป็นอาจารย์เรียนนายร้อย นะครับกระทรวงกลาโหมพบก็มีคำสั่งปลดออกไล่ออกถอดยศ ก็ปรากฏว่าสสก็เข้าชื่อร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ไอ้เจ้าตัวเนี่ยนะครับที่ถูกยื่นถูกคำสั่งปลดออกไล่ออกนั้นไปร้องศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็บอกว่าขอหลักฐานจากประธานสภาประธานสภาส่ง ขอหลักฐานจากกระทรวงกลาโหมกระทรวงกลาโหมส่งพอได้เอกสารครบก็บอกว่าเพื่อความยุติธรรมให้รอผลการพิจารณาของศาลอื่นก่อน แต่ทันทีที่มีการยุบสภา ศาลรัฐธรรมนูญรีบจำหน่ายคดีนี้ออกเลยบอกว่าเนื่องจากว่า ผู้ถูกร้องนั้นพ้นจากการเป็นสสแล้ว นะครับไม่มีประโยชน์อันใดที่จะพิจารณาต่อไป จบข่าวนะครับตอนที่ยังไม่พ้นบอกให้รอศาลปกครอง นะครับแล้ววันนี้ศาลปกครองทำยังไงครับ